สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน พ้อกันช่วงเที่ยงพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวหมีก็มานาเจ้าของ ว่าสิมาหาเจ๊อำมาลากากี แต่ว่าบ่พ้อเพิ่น จักเพิ่นไปทางใดบุ อีกอย่างก็บ่ได้นัดเพิ่นไว้นะพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย คล้ายคือฝนสิตก บ่ค่อยแดดปานใด บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ว่าสิแกงเห็ด เอื้อยเพิ่นนั่นไปเลี้ยงงัวมา ได้เก็บเห็ดบดอ่อนพี่น้อง กับเห็ดเฟือง เห็ดบดอ่อนอ่อนๆ ยังอ่อนๆ อยู่ อันนี้แม่นเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกตาบ กับเห็ดเฟืองเก็บอยู่ในสวน มื้อนี้ก็สิแกงเห็ดกินรอบเที่ยงพี่น้องเอ๋ย เอื้อยบ่าวหมีเป็นคนแกงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หังก็มาแต่เลี้ยงงัว
เออ มาแต่เลี้ยงงัวได้เห็ด
บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ๋ย ว่าสิมาหาเจ๊อำมาลากากีแหละ แต่ว่าบ่เห็นจักนางไปไส บ่ออกมานามื้อนี้
คือใส่บ่ทันมาแต่เฮือนนางสี
ไปแต่เฮิงบ่ได้
ไปเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่มาแต่เช้าเลย ไปทางไหนต่ออีกเลย ไปทางไหนดอกนางสี
เพราะว่ามาก็บ่ได้นัดเพิ่นเนาะ พอดีมีธุระแล้วก็เลยมา บัดมาเพราะว่าบ่เห็นออกมานา
ไปนอนบัดคืนเพิ่นบอกบ่ให้มา ย่านเป็นอีกคือเก่านะ ไปเดิกมาดื่น
นางเลาะพี่น้องเอ้ย
มาแต่ผู้ว่านี่นะ ฮอดบ้านนาหวาอีกกับนางตุยเห็นเอาเบี้ยพริกมา เดิกดื่น
เอาก็เมื่อวานไปแว่พุ้นแล้วกับนางตุยนะ สิไปคึมทำพระว่าซั่นเอา สิค่ำแล้วก็ยังไปคึมทำพระ
อันนั้นก็ว่างแล้วก็มาสู้ไปเลาะ
ตามอารมณ์ของนางพี่น้อง เห็ดบดยังอ่อนๆ เนาะ เอาเห็ดปวกตาบมาใส่
เลยออกอยู่คู่มื้อนี่ ข้างเตานี่
เออ ใกล้ๆ ข้างเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย
ไก่เขี่ยมัน
สิแกงเห็ดบดรอบเที่ยง ไปเก็บอันเห็ดเฟืองมาเพิ่มอยู่ในสวนเนี่ย
วานนี่เพิ่นออกหลายเติบเด้อเห็ดเฟืองกะ มื้อนี้ได้บ่หลาย มันเบิดไข่มันเลย ไก่เขี่ย
แกงเห็ด บรรยากาศยามฝนก็สิเป็นตาอยู่แน่พี่น้องเอ้ย มันสีเขียว อยู่ตามเถียงไฮ่เถียงนา ได้หลายเติบ เห็ดเฟืองกำลังจุ่มนะ แกงใส่ผักติ้ว ผักอีตู่ มื้อนี้ก็บ่ได้มีเวลาดอกพี่น้อง มาแป๊บๆ แล้วก็สิเมือ มาธุระ ว่าสิพ้อเจ๊อำมาลากากีก็บ่พ้อซ้ำพี่น้องเอ้ย จักนางสิมาจักโมงจักยาม
น้องเทา สบายดีพี่น้อง
เจ๊แหละ
อันนี้คือเทาเด้อนี่เด้อ
แม่ของคู่แฝดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
สิลาบเทากินเพลพี่น้องมื้อนี้นะ
ตอนแรกว่าสิแกงแต่เห็ด เพิ่นบัดพายกะต่าเทาเลยเง่งเลยเง่งมาว่าสิลาบเทาว่าซั่นว่า
สิลาบเทาสู่พี่น้องกิน มาเด้อพี่น้อง
สาวเทาเคยกินบ่พี่น้องเทา
สาหร่ายบ่
มันเป็นตากินอยู่บ่
สาหร่ายบ้านนอก
แล้วแต่
เทาอีหยังพี่น้อง อันนี้นะ
หลายคน หลายคนก็มักกิน แต่ว่าทางภาคอีสานเขาเจ้าก็เคยกินอยู่ หลายคนก็บอกว่าแซ่บแซ่บ
ทางเมืองไทยเขาเจ้าเอาไปทอดสิ
เขาก็เอิ้นว่าสาหร่าย
อันนี้เอาไปตากแห้งแล้วมาทอด จะว่าแซ่บบ่จัก
เขาเจ้าก็เห็นที่อยู่ไทย เขาเจ้าก็เอาไปล้างๆ แล้วก็ไปผัก แล้วก็ใส่กับแป้ง แล้วก็เอาไปทอด แซ่บ แต่ว่า
บ่ได้ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เคยบ้านเฮามีแต่เคยว่าลาบเทา ลาบเทา
ก็คือกันกับอำมาลาหั่นแหละจ้า
เอา เขาก็เอาไปปรุงรสนั่นเด้ ไปปรุงรสแล้วก็ตากแห้งแล้วมาทอดเป็นแผ่นน่ะ
เขาก็จะเฮ็ดเป็นแผ่นน้อยๆ
แต่ว่าอันนั้นก็สาหร่ายคนละอย่าง
เขาจะเอาอยู่ในหิน
แต่อันแบบหนึ่งน่ะ แต่เห็นเขาทอดอยู่
โอ้ย ต้องไปเอาอยู่คลองเขามาทอด แต่แบบมันเป็นเส้นใหญ่นั่นนะ มันจะงาม เห็ดสาหร่าย
อยากอยู่บ่พี่น้องลาบเทานี่นะ
บ่เป็นตาอยากจักดี้เนาะพี่น้อง
<laughs> สิลาบใส่ปลาทูพี่น้อง แล้วก็หมากถั่วใส่ มะเขือใส่
ปรุงคล้ายๆ คือปรุงลาบแหละพี่น้อง ก็ใส่อันข้าวคั่ว หัวหอม ใส่พริกป่นเนาะ
อุ๊ย เจ้า
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ ใส่หมากถั่ว ใส่ปลา
มื้อนี้อำมาลาบ่อยู่
กูจะตำบักหุ่งเด้ พริกแดงมันยังน้อยหนึ่ง กูเห็นมาเอาเดี๋ยว
ไปสิตำบักหุ่งนะ
กูซื้อมาเอา กูสิตำบักหุ่ง
รอเบิ่งพี่น้องว่าหน้าตาลาบเทาสิเป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เห็ดพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันเด้อ ใส่ปลาแดกลงไปเรียบร้อย
บ่เห็นกัน ยังแต่แป้งนัว
ใส่ลงไปโลดแป้งนัวนะ
ใส่ใบสะไลบ่
หลายคนหลายคนก็สิมักแบบว่าแกงเห็ดใส่ใบสะไล อันนี้เฮาใส่ใบผักติ้วเนาะ สิใส่แป้งนัวพี่น้องเอ้ย ผงนัว โอน พอแล้ว
แกงบ่หลาย
ใส่สองบ่วง เห็ดก็บ่หลาย ประมาณสองถ้วย พอดีแซ่บ แกงเห็ดบดอ่อนๆ พี่น้องเอ๋ย
เอากระเปื้องแล้วใส่หอมอีตู่ลงจะปรุง
เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย แกงเห็ดผสมรวมมิตร
ใส่น้ำลายซ้ำนี่แหละ
ระหว่างเห็ดอัน เห็ดฟางกับเห็ดบด
ใส่น้ำลายแล้วมันจาง
เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย
เอา
อายทวนทวน
เอาหม้อไปต้มชนะมันนี่นะ
แกงเห็ดบดพี่น้อง พอหันมาทางนี้ก็กำลังล้างเทา
ล้างเทายัง
ล้างเทายังบ่แล้ว
เทากะ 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 เทากะมีแต่ขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย
เมนูสองก็สิลาบเทา
ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิน่ากินส่ำใด
หลังจากที่ปั้นแล้วพี่น้องก็เอามาสับสับสับ
สับให้มันมุ่นพี่น้อง ให้มันขาดออกจากกัน เวลาไปล้าง
เวลากินมันจะบ่ได้เป็นเส้นคืออันเส้นข้าวปุ้นน่ะนะ
มันจังสิบ่ได้ของ มือกับไก่พี่น้อง
มันก็สิเป็นเส้นเป็นเส้นยาวๆเนาะพี่น้อง คล้ายคือเส้นผมเส้นหยัง แต่มันสิแบบ หลายคนแบบเป็นรสชาติเป็นแบบใดวะ มันแข็งหรือมันนิ่ม มันก็สิออกกรุบๆมันนะพี่น้อง แต่เวลากินก็บ่ได้หย่ำดอก เพราะว่าสับเรียบร้อยแล้ว มีแต่ซดกลืนโลด
มันบ่ได้แข็งดอกพี่น้อง มันนุ่มอ่อนแน่ เวลาสับแล้วก็แน่ เป็นตอนไปตอนมัน หวาน โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้อง ลาบเทาแซ่บแซ่บ
อาหารคนบ้านนอก อาหารอีสาน น้อยคนนักที่สิบ่กินเทาพี่น้องเอ้ย
สิไปลาบเด้อพี่น้อง ตามมา
กำลังเตรียมปรุงลาบเทาพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปเรียบร้อย
ข้าวคั่ว
อันนี้ก็ลงไป ข้าวคั่ว
ใส่สามบ่วง
อันนี้ก็สิเป็นพริกป่น
เฮ็ดเผ็ดอยู่บ่เฮ้ย
วายพอ
แซ่บใส่บ่
พอ พอเฮ็ดเผ็ด
บ่ได้บ่สิตายตัวเอง ชูรสสองบ่วง สามบ่วง
นี่แหละวิธีการปรุง
อุ้ย คือมีแต่ก้างแท้เนาะนาง
อันนี้สิเป็นอัน
จักเธอเฮ็ดหยัง
ตำปลาทู เฮาตำปลาทูใส่
มันบ่มีกบเว้ย
ให้มันมีรสชาติ ปลาหยังก็ได้ที่เขาเจ้าใส่ บางคนก็เขาก็ใส่กบพี่น้องเอ้ย
ใส่กบนะมันแซ่บเด้อพี่น้อง
อย่าบอกเด้อ ปลาทูน่ะบ่ได้ขวนนางลังมันออกนะ
โน่
โอ้ย จังมันเห็ดนะ ชุมจังเกตปลาแข มันบ่เคยกินปลาทูได้อีอินชู
<laughs> บ่เคยสันปลาทูพี่น้อง
กินโลด
เขาก็เอาบ่วงขวดขวดออกแข็งๆ
เอาใส่โลด บ่ได้หย่ำดอก ซด <laughs> กลืน ซดกลืน
ควงคอตาย
กินแล้วไปยังปัดคอบ่ เขาเรียกว่าแม่กลางปลาทู พี่น้อง อันนี้แหละ
ใส่ปลาลงไป อันนี้ก็สิเป็น
ทั้งถั่วทั้งเครือหัวสิงไค
หมักถั่วซอย แล้วก็หัวสิงไค ตะไคร้พี่น้อง
แซ่บคักแน่พี่น้อง
มะเขือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หลายคนเขาสิใส่มะเขือคืน แล้วก็ใส่ผักหอม แล้วคลุกๆให้เข้ากัน อันนี้วิธีการลาบเทาพี่น้องเอ้ย
เด่น
รสชาติมันก็สิ
สีน่ากินนะพี่น้อง
สดรส
มาเด้อพี่น้อง มากินลาบเทา
ถ้าเป็นใส่กบแห้งก็แซ่บ
อันนั้นคือลาบเทา
แซ่บแซ่บ
บางคนก็สิใส่หอยก็ได้พี่น้อง หัวหอย แซ่บ ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้คือการปรุงเทา ลาบเทาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ไปพ้อกันตอนกินพี่น้องเอ้ย
ใส่ใบใหญ่โลด
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้แจ่วแมงแคน
ลาบเทาแล้วก็แกงเห็ดบดอ่อน
อันนี้แจ่วแมงแคนพี่น้อง
แจ่วแมงแคง
ไป
แล้วก็วิญญาณปลาทู
แจ่วแกงเห็ด
วิญญาณปลาทู ปลาทูก็มีวิญญาณแบบพี่น้อง
กินข้าวนำกันนะพี่น้อง กินข้าวรอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินลาบเทา
ว่าลม
อ้าว ก็ลมฮะ
ลาบเทา
เจ๊แหลกกินก่อน
บ่ได้ใส่ถ้วยเด้พี่น้อง ใส่กะละมัง เบิ่งว่ามันสิเบิดบ่ อันนี้จะเป็นแกงเห็ดบด ของหวานของเฮาก็มี หมากแตงสุกพี่น้องเอ้ย จากสวนเจ้าของแหละ แซ่บอยู่
จางเค็ม
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ซดลาบเทาเด้อ
แต่ว่าซุมน้องอะกินอยู่เถียงหลังนั้น
มื้อนี้คนบ่หลาย พี่น้องบ่ทัน พี่น้องบ่โฮม
เด็กน้อยก็ยังบ่ทันมาแต่โรงเรียน
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
มากินข้าวอยู่บ้านนะ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวอยู่เถียงไฮ่เถียงนา แซ่บคือเก่า อาหารบ้านนอก
เป็นไง
แกงเห็ด
เป็นไง
แซ่บ
บ่ได้กินเทิงก็แซ่บ
ข้างนอกบ่ได้กินเทิงแซ่บ
ได้ตอนขางสวนอีหม่อมนี่
เออ
ย่างตามก้นงัวมาบ้านนะ ไปบด
ออกจากเนาะ ขนาดบ่มีค้อนคือว่านะ
มันจะละหัวอ้อมหน้าเขาแหล้ว
สดอีก
เบิ่งลองซีมเบิ่ง
มันก็
แซ่บเลยพี่น้อง
ใส่กบมันก็จะ
เบิ่งกบ
เล็บหมกเบ็ดเขาเรือนให้พี่มื้อแยกใส่ คันเก่ามันก็มีในเฮือนถ่านนะ
ซีมเบิ่งแกง
ใส่เบ็ดกบ
นั่นแหละกำลังแห้งได้เหรอ
ของกระปุกกระบอกมาใส่
แกงเห็ดก็แซ่บ
เพราะว่าพ่อบอกซื้อมาจะไปเอามากินกับตำบักหุ่ง
อ่ะ เข้าไปเอาเลยดิ
เอาไปเบิด
เก้าโต เรียกผมเอิ้นใช่ไหม
ไผ
ซีมวิญญาณปลาทู
มาเพ่ บ่ได้ยินดอก
กินข้าวเด้อ
มาหาเพิ่นหิวแล้ว จังหวะมันเหาะเพิ่น
เตรียมแมงแคงจะแซ่บแซ่บ เดี๋ยวไปเอามากันละ
มันไปเลี้ยงงัวเนาะ ต้องไปเลี้ยงงัวมันคือบ่หา
โอ้ ก็เลี้ยง
บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงงัว
สองครั้งนะ กูบ่ทันเอานะ
อันหาแนวกินมาพร้อม
กกจิกกี่ซี่ผ้ากกอันคารินั่นเด้ แล้วมันมีในกกติบ่อนกูตัดเฮ็ดข้างมาส่วนนะ มันสองหางอยู่ในเครือประสงค์นะ
แมงแคงอันขาโป่งนะ
บ่ได้เข้าป่า
เออ มันก็เป็นปุ่มอยู่หรอกนั่นน่ะ
เออ ก็เดี๋ยวเอาแมงแคงแน่น บ่ กลมข้อ
ตำใส่กับจิหล่อแน่มันจังคัก
มันต้องทอดมันก็แซ่บแบบมันหอมอ่ะ
มันบ่แซ่บอันนั้นมัน
บ่มีแนวใส่อันไปตัดข้างมาทั่วแต่เช้ามันน่ะอยู่ในหันแหละ แคมกกจิกหน่อยเนื้อเงินได้ให้หน้าเหือนะ
เขาบักจิมอนไปต่อยอยู่ในอัน
เนี่ยบ่ได้มาได้มาบ่
อุ้มหน้ากับแก๊สในเถียงแล้วนี่นะ
แม่เอาเขา
เขาอยู่หั่น
เขาเงียนตอนแลง มานี่นะ
คือว่าจะวอนเมื่อแล้วซะหนึ่ง
มันเมื่อแล้ว
โอ้หลับเข้าตอนเที่ยง
เข้ามา
ก็ไม่เท่าตูนจ้ะ
ไปนั่งข้างบนเจ้า ยาย
ยันบังกอกมา มาเฮียนยายปะ
งัว ตกลงราคากันแหละไปเขาก็ค่าเขาเอาไปก่อน งัวหาตัว ตัวละ9,000แต่จะเอาเบิดหาตัวขับรถไถลงไปไปเอาป้าเขาเอาไป
เขาให้
ไปสะประทานซับ
กัมพูชาเพราะว่า
เขาให้เลื่อนจากบัตร
เอาหาตัว9,000เนาะเขาให้เลื่อน9,500
อ๋อ เจ้าคือบ่เกทับแล้ว
กี่ประธานที่เขาขึ้นรถไปเรียบร้อย
เงินมาจะใส่ไปเก๋
เว้ากันแล้วแล้วมีคนอื่นมาเกะเนี่ยเขาให้เลื่อน500มันแม่ก็เลยไปก่อน
ไม่ก็ธรรมดาของคนขายเนาะ
นั่นแหละ
เขาให้ราคาสูงกว่าก็ต้อง
มันงูน้ำมันมีเงินเนี่ยถือไปอยู่ทางบ่จกมาจับเขา
เขาเจ้าให้เขานั่นแหละเลยนะ
เออก็ว่าบ่ให้ไกลมื้อนี้สิไปเอาไว้ไว้นี่
คนเห็นยังไง
เออ
เขาจ่ายเงินไว้แต่ค่าได้เฮ้ย
เออค่า
ถึงเขาจะเกิน500ก็บ่ได้
บ่ได้
พอตกลงกันเรียบร้อย
มาพิษตัวของบ่จกเงินให้เขานี่
เงินขอดไปกะ
ในห้องพ่ออีกอัน ก็ไม่หนัก กลัวสามตัวเขาเชิญ เขาหายเลยสี่ฮะ40,000นะ
บ่
บ่ขาย
บ่ทันได้เว้าถึงดอกว่าเว้าถึงแต่งัวหางัวเนี่ยมัน
ก็สามตัวน้อยๆนะ เอาไงหนักเด้อ เคยรับไปอย่าง
มันก็บ่ได้น้อยปานใดนี้
ก็น้อยแต่ตัวหนึ่งนะตัวสามนะ
มันเป็นราคาอะไรตอน
งัวควายเริ่มเป็นราคาอีกแล้ว
พี่น้องก็สนใจอยากซื้ออยู่บ่เนาะ
โอ้ยทั้งเขาแห่งตัวละแสน
ว้า
ว่าทางเขาเนาะ
ตัวละแสนสองแสน
เคยมีดิ
เอาสั่งมาตัว
งัวตัวหนึ่งขายตัว200,000 300,000
คนบ่กล้าซื้อดินเพื่อสิ
อันนี้45,000หาดูพ่อก็เรียบร้อยแล้วทั้งเสียทั้งซื้อก็ตกลงกันแล้ว ว่าเฮาสิเฮ็ดเพิ่นลดให้500
เจ้าเอามาหานะ5,000โอ้ยซ้ำบักดอกเลยนะนอนในห่มบักคาง
คนไม่เตะ4,000เดี๋ยวมึงเอา
มันซ้ำบักกระนุ่มต้มสิบ่ได้มื่นบ่สนะนะ
ก็ยากมัน
เออก็ว่าพื้นว่ามันแพงๆหนนะ
เดี๋ยวเล่นงัวจ้อยคอยบ่ซื้อเลยนะแม่
ขายพ่อค้าเขาโลดให้
แต่อ่อนทามอยู่มันแห่งเบื่อแล้วขายจะเป็นยังเอาไว้เห็นยังแบบนี้ก็ยังเอาเมียนแล้วอ่ะอยากจะจ่อยหนาเวอร์นะ
ขายแล้วจะไปขอซื้อนะคะ
ถ้าอันเขาให้ราคาดีแน่ก็ขายโลด
ซื้อมาได้อยู่ไงมึง
ขายก็บ่ได้จะขายลูกมันให้เนาะมันลูกเธอมันเอาเมียน
แม่นึงเอามาทำมือมึง
ลูกมันใหญ่เหรอวะ
มันเด้นั่นน่ะบักดอกมันโหมบักพางมันก็ได้วางอัน
เออมันใหญ่แล้ว
เขาบอกเจ็ดต่อได้400
นี่ว่าสิเมียนคุณคู่ใช่มันเด่นเป็น
ทีแรก
มันก็ได้เด้อเจ้ามันก็คู่นี่กับบักนี่เด้อ
เลี้ยงวัวคือกับบักข้าวหอมดิ
มันหู
เอาก็พากันทอดขวบ
เพิ่นง้อก่อนตัวนั้นมันหู
โอ้เบิดให้กินห้ามกับเบิดเนี่ย
นั่นน่ะนะบักน้อยๆ
ไปชื่อหัวอาหารหาโลตั้งแต่ไปชื่อภู
จะปล่อยจะผูกไว้
หาเขากินแต่ยามแมลง
ไปซื้ออาหารกับทำมา
บ่ได้ห้องกินหญ้า รถเข็นก็บ่เบิด
จะมากินแหละ
กินแต่เช้าพุ่นเด้อบ่เบิด
แล้วเบ้าจะซื้อในใช้แต่แหละทำ
เมื่อเราเขาก็กายมา
แล้วซื้อในรถเถอะ
ต่อ200บ่
เขากายมากผมเมื่อ200
มันในวัดน้ำมองเลย
ขอลงเจอหยา
บ่เคยมีบ่
อันนี้ไม่ได้ชื่อมาแต่น้ำบอลนิ่งบอลนิ่งเราซีเขาเธอมาเห็นบอกเธอเอาน้ำลาวเราซีเขาลายทุกมื้อเธอ
กินหญ้ากินน้ำแล้วก็บ่ได้ห้องเด้อเจ้าในห้องน้ำหมู่นอนหั่นเด้อ
โอ้ยยากเก่งมันห้องช่องมือมันก็ยากง่วนล่ะ
บ่ได้ห้อง
จะมีงัวหมูหรือบ่ห้อง
นอนหั่นได้ห่มถุง
ให้ผู้เดียวในห้อง
เห็นบอกอีดำมี
ฮอดบ่ห้องกินหญ้าอิ่มแล้วอ่องร่องหั่นเด้อ
หญ้าเราคายแม่มันเราหายข่อย
นกไปเกี่ยวเอาหญ้ามาให้
ซ้ำบักหลอกเลยห้องช่องมือมันก็ยาก
แม่มันใหญ่กว่าเพื่อนงัวตัวเก่ามา
รถเข็นคือสวด
แม่มันใหญ่ห้างล่าม
ท้องมัน
โอ้ยแม่เฒ่าตู้เราง่วงกินขี้ดินง่วงปลาล่
โอ้แต่เราจะไปเลี้ยงกันเนาะ
มันมีหญ้า
มันบ่
แต่งก็หวานหวานพี่น้อง
ำแซ่บเลยมักแซ่บ
หวานคือผู้เจ้า
แต่ล่ำไปเลี้ยงงัวเพราะเราบ่ได้ปะ
ตายนึงแล้ว
แซ่บ
ตอแหลย่องกินพี่น้องเลย
อาสาเนาะ
บ่แม่นได้พี่น้องแซ่บอีหลีนี่มึงบ่แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ซิมแซ่บ
บอกคือบ่นี้เราบอกโอ้ยอย่าย้อเยอะรายวันน้ำลายที่ไรเลยเราอะเราบ่นเขานั่นแต่ละมื้อ
มันแซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้ตอนแรกกิน
แบบเขาเบิ่งอาหารเขากินอาหารบ้านนอกอันนี้เขา
ทั้งแกงเฮ็ดก็แซ่บ
กินยังได้ถึงหมดรับเท่าบ่
ตำมาห้อง
ตำมาหุ้มก็เราว่ากูราดมันเด้อคือเขาจะเกิดไปหาเหยื่อมันโอ้ยเขาขาดแบบว่า
มาอย่างก็อยากกับปู
ก็อันผมไม่ได้ดอกกระปูไม่ให้นะไปเอา
เหมือนเป็นเรื่องกับปู
ไปเอาก่อนเพิ่นว่ามากินกับตำมะฮุ่งกูอยากตำมะฮุ่ง
อาเบอร์กับปูแรงเป็นช่วยที่เพียงเป็นเรื่องอะไรให้ ลงไฟมันปิ้ง
จ้อยมัน
ไปเอา
เอามาแล้ว
เอาไปหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้ม
หอยจะเป็นบ่มีบ่
จักไปจะผูมันโมพ่อเขาจบ
เขาไปหาเขาจะว่าน้ำลายบ่มี
เขาแม่
จะมาอบเจ้าก็เฮ็ดน้ำจิ้ม
เต็มๆเนาะ
แซ่บ
เต็ม
กระปูนะฮะอันต่ำกระเทียมได้เฮามักอ่ะ
จักสิไปเยื่องหยังเขาว่าบ่พี่อยากได้นายพี่เจ้านี่ไปวาดแฮให้ เอามามื้อละครึ่งทกกระเทียว
อ้าวกระปูข้าวเดียว เขาเมื่อตั้งจะได้ปลาดุก
มันนะกระปูมันอ่ะ อีวันได้ไปเยื่องใส่ตู้เย็นโอ้ยจะเพิ่งไปได้สิมา กระปูสิยังไม่ใส่ตู้เย็น
เนี่ยว่า
พี่เจ้าไปบ้านให้มือแรงนะ
สั่งกันไว้สั่งนี้ไว้บ่
ที่ลอกก็จะใส่ตู้เย็นมันก็เน่าแต่ว่าไปเฮ็ดมันก็ยังเน่า
กันละวาดมาแล้วก็จะค้างไว้จะหายหายมื้ออื่นละมาเอา
จะไปเอามือได้มามือ
ไปเยื่องยังเตือนบ่ได้ได้ไปเยื่อง
โอ้ยไปเยื่องนะมันแหลมเซลอยู่กระปูมันออก
อยู่ใส่เนาะ
แม่คนทะลุ
โอ้ยเห็นบอกไปเยื่อง
กลางเว้นไปอยากเห็นแต่กลางคืนน่ะมันออกเซลกับปูนะออกหากินกลางคืนเออก็กุ้งมาแล้ว กุ้งก็ออกหากินกลางคืน
มากินตัวเองแล้ว
เขาเยื่องหลายได้หลายเหรอ
แซ่บ
พี่จะไปวาดมาหา ถ้าบ่กินก็ปุ๊ เรามาแต่เฮิงอ่ะ ขอทางผัก
ละมันแย่
แซ่บพี่น้องจนเมิด ใกล้สิเมิดละถ้วยบักใหญ่
ถ้ามัน
คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ